สุดยอดหัวใจของพวกเราทุกคน อยู่ในรถตู้คันนี้แล้ว เมื่อไหร่ เล่นตัวเหรอ โตโน่ภาคิน กินอีกกินอีก ไอ้หล่อคนนี้แหละไอ้ตีหล่อคนนี้แหละที่แย่งซีนเนี่ย แย่งซีนสิ่งมีชีวิตทุกตัวในสวนสัตว์ดุสิตครับ โตโน่ภาคิน พี่น้องขอไม้ด้วยครับขอไม้ให้พี่โตโน่ด้วยครับ อิ่มใจใช่ไหมพี่โน่อิ่มใจใช่ไหม
Love you มากนะ โอ้ ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดไม่ออก เห็นฝนตกๆก็ไม่รู้ว่าจะมากันได้ไหมแถมวันนี้ได้ซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่ยุงเข้ามาช่วยอีกก็ขอบคุณมากชื่อพี่ยุงนะครับผมเป็นพี่ชายของผมครับผม ครับผมครับ ครับ ครับรู้จักกันที่ฟิตเนสครับ
ครับ
ชวนผมคุยเรื่องสาวตลอด ครับผม
คนดีๆเขาจะคุยเรื่องดีๆกันเหรอครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลย วันนี้นะครับเป็นวันดีมากเลย
ครับ
ก็คือวันนี้เรามาฉลองวันเกิดให้กับพี่โตโน่นะครับ
ครับ
วันเกิดได้ข่าวว่าวันเกิดวันที่อะไรครับ
29 สิงหา
แล้วมึงมาจัดอะไรวันนี้ครับ
คือว่า
นี่มันจะเดือนแล้วครับพี่โน่
ครับก็ ค่อนข้างจะฮอต
อ๋อ
ครับก็ไม่ว่างเลยครับ
ไม่ว่างเลยใช่ไหมครับ
ทำงานก็เลย ได้มาจัดวันนี้ล็อกคิววันนี้ไว้แล้วก็มาทำ
โอเค ช้าไม่เป็นไรช้าแต่เรามีความสุขร่วมกันโอเคไหมครับพี่น้อง เยี่ยมมาก
ครับ
โอเคโน่พี่ถามก่อน
ครับ
ที่จัดวันเกิดมีตั้งเยอะตั้งแยะในเมืองไทย
ครับ
เลือกทำไมที่นี่วะ
คือว่าจริงๆผมก็ มันเป็นความคิดของผมเองครับ
ครับ
คือว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มบรรดาที่รักของผมเนี่ยเขา
อะไรนะกลุ่มบรรดาอะไรนะอะไรนะโน่
ที่รักของผม
ที่รักเหรอ
เขาเลือกไปช่วยผู้พิการซ้ำซ้อน
อ๋อ
แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยผมก็เลยคิดของผมเอง
อีก9 เดือนมึงตกไปตายนะ
คิดของผมเองว่าแบบ ตอนเด็กๆเนี่ย ผมเคยมาที่นี่ครับเมื่อประมาณ
อ๋อ
15 ปีที่แล้วได้
มากับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ยบ้านครบเลยครับพ่อก็ยังอยู่คุณแม่ก็ยังอยู่คุณพ่อยังเคยจับผมโยนลงบ่อจระเข้เลย
ไอ้บ้าเกินไป
ผมพูดจริงพี่
ก็คือ เฮ้ยจริงเหรอ
มันแต่ก่อนเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นปูนซีเมนต์นะครับแล้วมันมีคล้ายๆบ่อเล็กๆครับ
บอกได้เลย
ครับคือมันจะเป็นเทราดเอียงลงไปมีน้ำกับเป็นบนบกใช่ไหมครับ
อ่า
มันมีจระเข้ตัวเล็กตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ้าปากอยู่ในน้ำพ่อก็จับผมอยู่ปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็กลัวไหมลูกถามเราเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยธรรมดา พ่อคิดว่าจะตกปลาหมอเล่นหรือไง
คุณพ่อก็คงจะวัดใจครับ ลองส่งผมลงไปดู
เอาลูกไปเล่นในสัตว์จระเข้
ถูกต้องครับก็ขอบคุณคุณพ่อมาก
ขอบคุณจระเข้ตัวนั้นด้วยที่ไม่งับมัน
ครับ ครับผมไม่
มีโตโน่ในวันนี้ขอบคุณจระเข้ตัวนั้นครับ
ขอบคุณครับครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทางสวนสัตว์ที่ไม่เอาเรื่องพ่อผม
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมคือมันมีประวัติหลายอย่างครับหรืออย่างมันมีภาพหนึ่งนะครับที่ผมเคยไปถ่ายกับคุณแม่ที่มาที่เนี่ยครับตอนเด็กๆแล้ว
คุณแม่น้อยใช่ไหมครับ
แม่น้อยสุดลมโชยนะครับ
แม่น้อยไง แม่น้อยที่รู้จัก แม่น้อยอ่ะ
ครับผมเรียกแม่เฉยก็ได้ครับมันเหมือนกับล้อชื่อแม่ผมแล้วตอนนี้
โอเค ไม่ล้อละ
ครับผมก็คือเคยถ่ายรูปกันแล้วนกเงือกเนี่ยอึใส่หัวคุณแม่พอดีครับแล้วก็มีรูปเป็นแบบกองอึบนหัวซึ่งผมรู้สึก มีความสุข
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงไปยืนอะไรขอบเวทีวะ
คืออยากอยู่ใกล้ๆครับผม ผมนี่ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง
โอเคมาเรามายืนด้วยกันตรงนี้โน่
ครับครับพี่ครับ
เรียกว่าโน่เนี่ยผูกพันกับเรียกว่าเขาดินที่นี่ตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
เลยอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับที่นี่
ครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่นี่หรอกพี่ผมคุณแม่ผมชอบเปิดสารคดีสัตว์ให้ดูตอนเด็กๆครับ
อ๋อ Discovery
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าชื่อ Discovery ไหม
Singer World อะไรอย่างเงี้ยแหละสารคดีเด็ก
มันยังเป็นวิดีโออ่ะเป็นวิดีโออยู่เลยครับ
อ๋อเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ
ครับแล้วเราก็ดูดนมขวดไม่ใช่
โอเค
ดูดนม
ดูน้ำขวด
ดูดนมแม่เด็กไป
เด็กไป
ดูดนมขวดแล้วก็ดู
เห็นว่า 18ยังดูดอยู่เลย คนละนมกัน อยากรู้
ครับครับผม
โอเคต่อได้ถึงไหนแล้วเนี่ยสารคดีตอนเด็ก
ขอบคุณพี่ๆมาช่วยผมจริง
โอเค
ครับ
แล้วคนดีๆมีตั้งเยอะไม่เรียกมา
ครับ ไม่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยเรา
ครับ
ไม่ควรนอกจากนึกถึงแต่ตัวเองใช่ไหมครับคนเราเกิดมาอยากรวยอยากมีแฟนหล่ออยากมีแฟนสวยอยากมีรถสวยๆขี่
ครับ ครับ
อยากมีบ้านหลังโตๆอยู่
มึงขึ้นไปอีกแล้วนะครับพี่น้องผม
แต่ว่าเราไม่ควรลืมครับว่าเราไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้
ครับ ใช่
เราไม่ใช่คนคนเดียวที่เกิดมาบนโลกใบนี้
ใช่
ถ้าเราจะทำอะไรให้สิ่งอื่นหรือคนอื่นเขามีความสุขได้เราควรจะทำอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ครับผมซึ่งผมคิดว่า ผมก็เลยอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ ทำให้สัตว์ที่เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผม
ตบมือให้โตโน่ครับ แต่เองรู้สึกถึงความรู้สึกสัตว์ไหมมันอยากให้โตโน่มาทำบุญหรือเปล่า
ผมดูแววตาของฮิปโปเมื่อกี้เขาวิงวอนมาก
วิงวอนแล้วใช่ไหม
ครับ
รู้ไหมมันคิดยังไงพี่อ่านใจมันออก
คิดว่า
คนดูทั้งสวนสัตว์เนี่ยไอ้คนเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยมาดูมึงคนเดียว ไม่มีใครดูฮิปโปในรั้วเลย
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในสวนสัตว์เขาดิ
อยากให้สวนสัตว์ดังนะครับสร้างกรงแอเรียใหญ่และจับโตโน่มาอยู่ครับ
ครับผม
สวนสัตว์พี่จะเจริญรุ่งเรืองครับ
ครับเอาอ้อยเอาอะไรให้ผมแทะเล่นนะครับผม
กินง่ายอยู่ง่ายครับเด็กคนนี้
ครับครับ
โอเคเข้าเรื่องครับอีกนิดนึงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่โน่
17นะครับผม17 17ครับ
ถุย
ครับ26แล้วครับ
26แล้วครับ
26ครับ
ปี26แล้วปีนี้โน่อยากได้อะไรพิเศษไหมของขวัญ
ไม่มีครับผม
อะไรวะ
ไม่มี
มักน้อยงี้เหรอ
ถ้าเป็นไปได้นะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนนะครับคุ้มครองคนที่ผมรักทุกๆคนให้เขามีความสุขให้เขาสมหวัง ขอให้มีพลังเยอะๆในการทำงานคนเขาจะได้มีความสุขไปกับงานของผมนะครับขอบคุณครับ
สาธุครับขอให้พรนั้นเป็นจริงครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาที่ สวนสัตว์ดุสิตนะครับ
ครับ
ผมขอเชิญนะครับ นี่เลยครับผู้ใหญ่ของเราครับคุณประยุทธ์นะครับนาวาเจริญนะครับรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ครับขึ้นมารับมอบนะครับ เงินบริจาคนะครับ